สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง ngan online เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตแล้วก็มาแนะนำวิธีการใช้งานแอป Bitkub นะครับ แอป Bitkub ก็คือเป็นแอปของเว็บ Bitkub นั่นเอง เป็นเว็บซื้อขายเหรียญดิจิตอล เป็นเว็บซื้อขายเหรียญ bitcoin นะครับ เป็นซื้อขายเหรียญต่างๆนะครับ Bitkub ปัจจุบันนะครับ ถือได้ว่าเป็นเว็บอันดับหนึ่งของไทยก็ว่าได้นะครับ ที่ผมเรียกว่าอันดับหนึ่งก็คือมี volume การซื้อขายเนี่ยเยอะนะครับ มี volume มาก volume เยอะที่สุดแล้วปัจจุบันนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆในแอปนะครับ ว่าในแอปต่างจากในเว็บยังไง ที่ผ่านมานะครับ ผมได้แนะนำฟังก์ชันแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆ ผ่านเบราว์เซอร์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปัจจุบันผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ ส่วนมากแล้วนิยมจะใช้ในส่วนของใช้สมาร์ทโฟน ใช้แอปพลิเคชันมากกว่าในการใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เราไปเริ่มดูกันเลยแอป Bitkub ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่สอนในเรื่องของการดาวน์โหลด และไม่ได้สอนในเรื่องของการติดตั้งนะครับ แต่เราจะมาเริ่มใช้งานในส่วนของเมนูต่างๆภายในนะครับ ว่าเมนูไหนใช้งานยังไง เมนูไหนใช้ยังไงบ้างตรงนี้นะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ไปเริ่มการเข้าระบบนะครับ เราสามารถตั้งเป็นรหัสผ่าน ตั้งเป็นพิน หรือตั้งเป็นสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ถ้าโทรศัพท์รุ่นที่รองรับนะครับ โอเค ผมจะล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ พอล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับ อย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือจะเห็นในส่วนของ Market หรือเห็นในส่วนของราคาหรือเหรียญต่างๆนะครับ พอเข้ามาในแอปนะครับ ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อย เราจะให้แนะนำข้างบนสุดนะครับ ตลาดตรงนี้ครับก็คือ Market นะครับ ข้างบนสุดมันทางขวามือมันจะมีบนสุดก็คือลงมาจากที่เป็นเวลาที่เป็นเครือข่ายพวกนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ ไปดูที่ดาวนะครับ ดาวคืออะไร ดาวก็คือการเลือกเหรียญที่เป็นรายการโปรดนั่นเอง เดี๋ยวผมชี้เมาส์ให้ดูนะครับ ดาวอยู่ไหน ขวามือข้างบนนะครับ ดาวตรงนี้ ถ้าคุณติ๊กปุ๊บ คุณจะเห็นว่าเหรียญไหนบ้างที่คุณติ๊กเป็นรายการโปรด หรือเลือกเป็นรายการโปรดไว้ มันก็จะโชว์เฉพาะเหรียญที่เป็นรายการโปรด แต่ถ้าคุณกดไปเป็นสีขาวนะครับ สีสีขาวไปแล้ว คุณก็จะเห็นเหรียญทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณอยากทำเป็นรายการโปรดล่ะเหรียญไหนที่คุณชอบ คุณก็กดที่ดาวข้างหน้าเหรียญนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้คุณดูนะครับ ข้างล่างนับข้างล่างขึ้นมานะครับ อันแรกนะครับซิลตัวนี้ผมจะเลือกเป็นรายการโปรด ต้องทำไง ก็กดที่รูปดาวครับ นี่พอกดรูปดาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นข้างหน้ากลายเป็นสีส้มนะครับ สีส้มสีเหลืองเนี่ยนะครับ ส้มๆเหลืองๆ โอเค พอคุณกดติ๊กที่รูปดาว คุณก็จะเห็นว่าตัวซิลก็จะเป็นรายการโปรดแล้ว ถ้าคุณไม่อยากได้เป็นรายการโปรดล่ะ ต้องทำยังไง ก็กดติ๊ก ที่ดาวมันก็หายไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็กดที่ดาวเนี่ยครับ มันก็จะเห็นเหรียญทั้งหมด โอเค อันนี้คือเข้าใจนะครับ อันที่สองก็คือรูปที่เป็นรูปไฟนะครับ มันก็คือการเลือกโหมดกลางวันและกลางคืน ตรงนี้ก็คือถ้าเราเห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ ที่เป็นรูปไฟตรงนี้มันให้เราเลือกนะครับ ว่าถ้าคุณอยากได้หน้าจอสีขาวที่เป็นโหมดกลางวันเนี่ยคุณก็กดเข้าไปครับ ทีนี้เราบอกว่าถามว่าคุณจะเปลี่ยนไหมธีมตัวเนี้ย คุณก็กด yes ก็คือเปลี่ยนก็คือ yes ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือ cancel นะครับ กด yes นะครับ yes คือตัวนี้ yes ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นหน้าจอของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีขาว เปลี่ยนเป็นโหมดกลางวันแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบแบบที่มันสว่างสว่างแต่บางคนก็ชอบแบบ มืดๆ ส่วนตัวผมแล้วผมว่ามืดๆมันก็ดีนะครับ ไม่แสบตา ถ้าเราอยากเปลี่ยนกลับก็กลับไปที่เดิมข้างบนนี่นะครับ ข้างบนนี้ข้างบนนี้เดียว นี่ที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับเรากดครับเรากด yes เหมือนเดิม ทีนี้เราก็กลับมาหน้าจอปกติละ โอเค เราก็มาเริ่มดูที่ข้างล่างเลย ที่ข้างล่างก็จะมี สี่ ฟังก์ชัน หลักๆก็คือมี Market อันแรกก็คือ Market อันที่ สอง ก็คือ Trade อันที่ สาม คือ Wallet อันที่ สี่ คือ Setting ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Wallet ไปยกเลิกรายการซื้อขายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปยกเลิกรายการซื้อขายก่อน เพื่อที่จะเอามา เป็นตัวอย่างนะครับ แนะนำเป็นตัวอย่าง โอเค อันนี้ผมตั้งออเดอร์ไว้ อ่า ทีนี้ผมก็เริ่มที่ Market นะครับ Market ตัวนี้เราก็จะเห็นเหรียญทั้งหมดนะครับ คุณอยากซื้อเหรียญไหนล่ะ ถ้าคุณอยากซื้อเหรียญ bitcoin โอเคนะ ผมจะสาธิตการเป็นซื้อเป็น bitcoin ก่อน กดไปที่ bitcoin ตรงนี้มันก็จะมาที่หน้ารายการเทรดอันที่สองนะครับ คุณจะเห็นว่าอันที่สองข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ย อันแรกคือ Market ก็คือมันให้เราดู ถ้าเราอยากซื้อกดเข้าไปมันก็กลายเป็นเทรดตรงนี้ เทรดตัวนี้มันก็เลือกเหรียญไหนกดเหรียญไหนมันก็ไปเหรียญนั้น มันไม่เหมือนในคอมนะครับ ถ้าในคอมเราเลือกข้างบนได้ แต่นี่มันเป็นแอปมันเลือกไม่ได้นะครับ ต้องเลือกข้างข้างๆก่อน โอเค พอคุณกดเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้ว ก็เริ่มดูจากข้างบนก่อนนะครับ ข้างบนสุดนะครับ ข้างบนสุดมันจะมีชื่อเหรียญนะครับ จะมี บี ที ซี ที เอช บี ก็คือ คู่เงินบาทกับคู่ bitcoin นะครับ แล้วก็ทางขวามือซ้ายมือคือเป็นชื่อเหรียญกับ ชื่อคู่ของมันนะครับ ส่วนทางขวามือก็จะเป็นที่เป็นสามขีดตรงนี้สามขีดตรงนี้ก็คืออะไรก็คือกราฟนะครับ ใช้เพื่อดูกราฟ กดเข้าไปครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเอาเมาส์ไปชี้ก่อนเพื่อที่คุณจะได้เห็นนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ข้างบนขวามือ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาเรียบร้อย คุณก็จะเห็นกราฟว่าโอ้ราคาเป็นยังไง นี่ก็ครับก็จะเห็นว่าราคาตอนนี้ขึ้นไปที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทจุดสิบสี่ สตางค์ ตรงนี้ก็คือเป็นกราฟคุณก็สามารถที่มาเลือกดู ข้างบนเนี่ยครับรายชั่วโมงรายกี่นาทีข้างบนเนี่ยครับ บี ที ซี ที เอช บี แล้วก็เลือกเวลาตรงนี้คุณก็จะเลือกเป็นหนึ่งวันอ่าเลือกเป็นหนึ่งวันเป็นไงบ้างตรงนี้ดูกราฟมาโอ้โหกลางดอยเลยนะ นี่ เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ควรซื้อไหมไม่ควรซื้อหรือยังไง อันนี้คุณต้องไปเรียนรู้ในส่วนของการอ่านกราฟอ่านเทคนิคอีกทีนึงนะครับ ผมจะไม่เจาะลึกในส่วนของพวกนี้ ก็คือแนะนำในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเท่านั้นนะครับคลิปนี้ส่วนการใช้เครื่องมือซ้ายมือเนี่ยที่ใช้ อะไรขีดซ้ายขีดขวาตรงนี้เยอะแยะ candlestick พวกนี้ครับคุณก็ไปลองศึกษาดู เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาแนะนำอีกทีนะครับ แล้วที่เป็นรูปเวลาวงกลมล่ะคืออะไรตรงถัดจากกราฟนะครับถัดจากกราฟตรงนี้ถัดมานิดนึง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปวงกลมอันนี้ อันนี้คือประวัติการซื้อการขายนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ มาดูออเดอร์เปิดไว้มีไหมไม่มีโอเค history ก็ไม่มีเอาไปดูเหรียญอื่นดีไหม จะได้มีประวัติการซื้อขาย เอา เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็แล้วกัน โอเค กดไปที่ประวัติ อันนี้ก็ออเดอร์ผมไปยกเลิกเมื่อกี้ละ ส่วน history คือประวัติการซื้อการขายนี่อยู่นี่เอง ซื้อล่าสุดคือวันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่ วันที่หนึ่งเดือนสาม สองศูนย์สองศูนย์นะครับ ราคาเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ซื้อไปเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้หักค่าธรรมเนียมแล้ว คือได้มา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ โอเค อันนี้ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ ราคาปัจจุบันคือเท่าไหร่ล่ะ ราคาปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า โอ้กำไรแล้วนะครับ ตอนนี้นิดหน่อย พอค่าขนม เล่นถ้าอยากเล่นให้ได้เยอะๆนะครับ แนะนำให้เล่นแบบถือค่อนข้างถือแบบ run trend หรือเล่นสวิงเป็นรอบไปเลยนะครับ อย่าต่อได้นิดหน่อยๆมันเสียเวลานะครับ มันก็เล่นได้นะครับ แบ่งพอร์ตเล่นดีกว่า พอมาถึงหน้านี้หน้าการเทรดแล้วนะครับ ดูตรงนี้ปวดแล้วเรียบร้อย หน้าการเทรดเรียบร้อย ลงมาข้างล่างก็จะเป็นนิดลงมานิดหน่อยเนี่ย ก็จะมีชื่อเหรียญและราคาปัจจุบัน นี่ครับ เดี๋ยวเอาเมาส์ไปชี้ให้ดูนะครับ นี่มีชื่อเหรียญและราคาปัจจุบันตรงนี้ เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ราคา หนึ่งจุดเก้า บาทเนี่ย เปลี่ยนแปลงขึ้นไป สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ตัวนี้ และลงมาข้างล่างล่ะ อีกนิดนึงก็คืออะไร ตัวนี้จะมี bid กับ ask ตัวนี้นะครับ bid ตัวนี้คืออะไร bid ก็คือคนที่ตั้งราคาซื้อ ก็คือ bid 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 ขึ้นไปนะครับ ส่วน ask ตัวนี้คือคนที่กดราคาลงมา หรือคนที่ตั้งขายไว้ ถ้าหากคนซื้อมาก คนขายน้อยราคาก็จะขึ้น ถ้าคน คนซื้อน้อย คนขายมากราคาก็จะลงตาม demand supply นะครับ โอเค ลงมาอีกข้างล่างนะครับ ราคาซื้อเท่าไหร่ ตอนนี้ราคาซื้อ บิดแรก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ส่วนราคาขายล่ะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง อ่า ห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ แล้วลงมาข้างล่างอีกนิดนึง ตรงกลางตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ถ้าหากคุณอยากจะดูออเดอร์ที่คนตั้งไว้แบบเยอะขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง ดูยังไงก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ก็จะแสดงขึ้นมาอีกหลายแถวเลยนะครับ ถ้าอยากปิดละก็กดสามขีดนี้เหมือนเดิม นี่หายไปแล้ว ลงมาอีกนิดหน่อยคืออะไร ตรงนี้เราก็จะเห็นในส่วนของซื้อกับขาย ซื้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเมาส์ไปชี้ก่อน ซื้ออยู่ตรงนี้ ขายอยู่ตรงนี้ ซื้อซ้ายขายขวานะครับ ซื้อคือเราอยากซื้อ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปนิดนึง ตอนนี้ราคาซื้ออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ถ้าคุณอยากซื้อทันทีเลยก็คือจะต้องเคาะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ก่อนที่จะไปซื้อขายเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกนิดนึง ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะครับ มันจะมีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ดูตรงนี้ก็คือมี Limit Order กับ Market Order Limit Order กับ Market Order ต่างกันยังไง Limit ก็คือการซื้อหรือขายในราคาที่เรากำหนดเองหรือราคาที่เราต้องการ ส่วน Market Order คือการซื้อขายทันทีในราคาตลาด ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับ ทีนี้เราจะไปทำการทดลองซื้อครับ ซื้อในราคา เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าเราอยากซื้อเป็น Limit Order เราก็ตั้งจำนวนเงินว่าอยากซื้อเท่าไหร่ล่ะ ส่วนตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นี่ตรงนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากใช้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าสามห้า อันนี้นะครับ หรืออาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เจ็ดสิบห้า ไหม ร้อยไหม หรือเราจะใส่ราคาใส่จำนวนเองก็ได้ เอาสัก หนึ่งพัน อย่างนี้ครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ราคาต่อ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ราคาต่อ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เท่าไหร่ล่ะ ก็ดูข้างบน ตอนนี้คนที่ขายอยู่คือ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เราไม่อยากได้ราคานี้เราอยากต่อสักหน่อย แล้วก็ หนึ่งจุดแปด อย่างนี้ครับ คุณก็สามารถซื้อได้ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างไม่ซื้อจริงนะครับ เอาไว้ หนึ่งจุดเจ็ด ไม่งั้นเดี๋ยวคนเทลงมาผมได้ของไม่อยากเอานะครับ นี่พอคุณใส่เรียบร้อยนะครับ จ่าย หนึ่งพัน บาทซื้อในราคา หนึ่งจุดเจ็ด อันแรกก็คือจำนวนเงินที่คุณต้องจ่าย อันที่สองก็คือราคาต่อ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็คือราคาต่อหนึ่งเหรียญ อันที่สาม อันนี้คืออะไร อันที่สามก็คือจำนวนเหรียญหรือจำนวน เอ็กซ์ แอล เอ็ม จำนวนเหรียญที่คุณจะซื้อเนี่ยจะได้เท่าไหร่ก็คือได้ ห้าแปดหกจุดเจ็ดหกสี่ อันนี้ก็คือเป็นราคานี้ ทีนี้พอคุณดูเสร็จเลือกดูดีๆนะครับ อย่ากดผิดนะครับ กดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ โอเคเราก็กดซื้อครับ ระบบก็จะถามว่ายืนยันอีกทีนึงนะครับ ซื้อ เอ็ก แอล เอ็ม กรุณายืนยันออเดอร์การซื้อ limit จำนวน หนึ่งพัน บาท ราคา หนึ่งจุดเจ็ด คุณจะซื้อจริงไหม ถ้าซื้อก็กดโอเค ไม่ซื้อก็กด cancel แล้วก็ทำการทำเป็นตัวอย่างนะครับ กดโอเค นี่ครับ สร้างออเดอร์การซื้อ limit สำเร็จจำนวน หนึ่งพัน บาท ราคา หนึ่งจุดเจ็ด พอเราสร้างเสร็จนะครับ ออเดอร์ที่เราสร้างก็จะลงมาอยู่ข้างล่าง buy เอ็ก แอล เอ็ม เนี่ยครับ เนี่ยครับ ข้างล่างตรงนี้ก็จะโชว์มาข้างล่างเนี่ยครับ ข้างล่างนี้ Open Order ตรงนี้นะครับ พอ Open Order เนี่ยเราเห็นแล้ว หนึ่งพัน นี่เท่านี้ เออเราคิดแล้วว่ามันซื้อได้ไหมนะ หรือเราอยากเปลี่ยนใจอยากจะเปลี่ยนราคา ทีนี้เราก็กด cancel ครับ เราก็สามารถกดยกเลิกได้ตรงนี้นะครับ cancel ตรงนี้ cancel ก็คือการยกเลิกนะครับ กดยกเลิก ระบบถามว่าคุณจะยกเลิกจริงไหม ไม่เปลี่ยนใจนะ โอเค จริง กดตกลงปึ๊บ คุณยกเลิกสำเร็จแล้ว โอเคนะครับ ตัวนี้คือการยกเลิก ทีนี้เราก็จะเอาเป็นตัวอย่าง อ้าว ลงมาแล้วนะครับ ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ทีนี้ถ้าอยากซื้อเป็น Market Order ขออภัยครับ ถ้าอยากซื้อเป็น Market Order เราก็กดไปที่ Market Order ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ Market Order นะครับ อันแรก Limit อันที่สอง Market Market ก็คือถ้าคุณซื้อคุณจะได้เหรียญทันที ก็คือผมจะลองซื้อให้คุณดูนะครับ ในราคา ผมไม่แน่ใจว่าเขากำหนดขั้นขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ หนึ่งบาทซื้อได้ไหม ไม่ได้มั้ง ลองดูนะครับ ถ้าซื้อมันก็จะได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคา หนึ่งจุดเก้า เราก็กดซื้อดูสิ กรุณายืนยันออเดอร์การซื้อ Market จำนวน หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท มันรู้สึกว่ามันน้อยไป เอาสัก สัก สิบ บาทก็แล้วกันอะทำไหนๆก็ทำเป็นตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวหาว่างกเกินไปนะครับ สิบ บาทก็ไม่ยอมลงทุน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ ซื้อเป็น Market Order ถ้าซื้อเป็น Market Order เนี่ยมันจะได้ทันทีเลยนะครับ ได้ในราคา หนึ่งจุดเก้า ซื้อปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะถามว่าคุณจะเอาจริงไหม ราคานี้นะ สิบ บาทนะ เอาจริง เอาจริง อ่า ก็กดโอเค สร้าง เอ็ก แอล เอ็ม สร้าง Order Market Order สำเร็จจำนวน สิบ บาท ทีนี้ในล่างจะไม่มีนะครับ เพราะเราซื้อไปแล้ว เนี่ยครับ เราจะได้มาเป็นดูประวัติข้างบนก่อน เห็นไหม History ตรงนี้นะครับ นี่คุณ buy ไปแล้ว เอ็ก แอล เอ็ม เก้าจุดเก้าเจ็ด เพราะมาหักค่าธรรมเนียมครับ เราจ่าย สิบ บาท โดนเข้าค่าธรรมเนียมไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจ่ายไป เก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ อันนั้นโดนค่าธรรมเนียมไป โอเคนะครับ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไปดูในส่วนของเมนูขายนะครับ อ่าเราได้มา ห้าจุดสองสี่เจ็ด เอ็กซ์ แอล เอ็ม เราจะมาขายเป็น Limit Order ก่อน นี่สาธิตนะครับ การขายเป็น Limit Order ราคาตอนนี้ก็คือขายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Limit Order เราอยากเราซื้อมา หนึ่งจุดเก้า เราอยากขายเป็น หนึ่งจุดเก้าห้า สักหน่อย เอากำไรสักนิดนึงอ่าทีนี้เราก็ขายเลือกที่ Limit Order แล้วก็เราขายทั้งหมดเลย ขายทั้งหมดก็คือเลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ห้า จำนวนที่ต้องจ่ายเนี่ยจำนวนที่ต้องจ่าย เอ็กซ์ แอล เอ็ม ตัวนี้ก็คือขายนะครับ ดูเป็นสีแดงๆครับ สังเกตดีๆคือซื้อ ปุ่มมันจะกลายเป็นสีเขียว ขายปุ่มจะกลายเป็นสีแดง ต่างกัน นะครับ ไปแล้วเราจะขายนี้ราคาไหนล่ะ ขายไป ห้าจุดสอง ขายราคา หนึ่งจุดเก้าห้า มันยังไม่ได้ขายได้ทันทีหรอกครับ เดี๋ยวเราก็จะได้อยู่ สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ โอ้โห ได้กำไรมา ยี่สิบ สตางค์ สุดยอดไปเลยครับ นี่ทำเป็นตัวอย่างนะครับ ขำๆ กดไปที่ขายครับ ระบบก็จะขึ้นว่ากรุณายืนยันออเดอร์การขาย limit จำนวนนั่นนี่ครับ ห้าจุดสองสี่เจ็ดสามจุดหนึ่งหกแปด เยอะเกินไปดูแค่ข้างหน้าพอ ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า โอเคไหม ตกลงไหม ตกลงครับ ตกลงปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นมาข้างล่างละ ทีนี้ ก็รอนะครับ รอจนกว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยจะไปซื้อ ฝั่งสีเขียวเนี่ยนะครับ สีเขียว สีเขียวเนี่ยมันขึ้นไปซื้อ ซื้อ ถ้าเราซื้อถึง เก้าสิบห้า เมื่อไหร่ เราก็จะได้ขายนะครับ ถ้า ซื้อไม่แข็งแรงแล้วก็ขึ้นไม่ถึงแล้วก็ไม่ได้ขายรอไว้กันแหละ ตรงนี้ตลาด เหรียญคริปโตนะครับ มันดีตรงที่ว่าเราตั้งออเดอร์ไว้ มันจะไม่ยกเลิกของเรานะครับ จนกว่ามันจะได้ ทำรายการสำเร็จนะครับ อย่างถ้าตลาดหุ้นก็คือหมดวันระบบก็จะยกเลิกอัตโนมัติ อันนี้ไม่ เราต้องเข้ามายกเลิกเอง ทีนี้เราก็ทำเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็จะกดยกเลิกก่อน ยังไม่ขาย เดี๋ยวเราไปขายขาดทุนดีกว่า โอเค กดโอเค นี่พูดเล่นนะครับ ขายให้ได้กำไรนะครับ ไม่ควรขายขาดทุน ทีนี้เราก็ไปที่ Market Order เราไปจะไปขายที่ Market Order นะครับ ทำเป็นตัวอย่างนะครับ Market Order ตรงนี้ กดเข้าไปครับ Market Order แล้วก็จะเข้าไปตรงตรงขวามือตรงนี้ขายนะครับ เราก็จะขายขายขาย ขายตรงนี้ ถามว่าเราขายเท่าไหร่ เรามี ห้าจุดสองเจ็ด เราเป็นขาย Market ขาย Market มันไม่บอกนะครับ เราขายแล้วได้เท่าไหร่ จนกว่าเราจะขายเสร็จนะครับ เราก็กดขายครับ ขายตรงนี้มันขายได้เลยนะครับ เนี่ยขาดทุนไป ผมซื้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ขาย หนึ่งแปดแปด เดี๋ยวลองลองดูนะครับ มันถามว่าคุณขายจริงไหม นี่ ทีนี้เราก็รู้ว่าขาดทุน แต่เราทำเป็นตัวอย่างไง เอาจริงซะหน่อย โอเคนะครับ กดโอเค นี่ไง เสร็จเรียบร้อย ได้เงินมาเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าจะขาดทุนไปไม่รู้กี่สตางค์นะครับ ไม่ได้นับ แต่เราไปดูที่ประวัติดูสิ ข้างล่างไม่มีนะครับ ดูนะครับ ข้างล่างไม่มี ดูที่ประวัติดูซิโอ้ประวัติอยู่ตรงนี้เองขายไปแล้วนะ ห้าจุด ห้าจุดสองสี่เจ็ด ขายเรท หนึ่งจุดแปดแปด นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้ข้างบนสุดนะครับ เรท หนึ่งจุดแปดแปด นะครับได้รับเท่าไหร่ เก้าจุดแปดสาม โอ้โหขาดทุนไป สิบเจ็ด สตางค์นะครับสุดยอดไปเลย นี่คือ การทำขาดทุนขั้นเทพไม่ใช่นะครับเราต้องทำกำไรนะครับ เราต้องทำกำไรให้ได้นะครับเราซื้อต่ำๆขายแพงๆนะครับเทคนิคคือไม่มีอะไรมากแค่ดูกราฟให้เป็นแล้วก็ซื้อในจุดรับซื้อใน แนวรับนะครับที่ต่ำๆแล้วก็ไปขายในแนวต้านที่สูงๆแค่นี้เองง่ายมาก พูดง่ายครับแต่ทำค่อนข้างยาก ส่วนมากจะติดดอยนะครับโอเค อันนี้คือเรียบร้อยนะครับการซื้อการขายผ่านแอปไม่ยากเลยคุณอยากได้เหรียญไหนคุณก็ไปซื้อไปขายเหรียญนั้น นี่มันลงมาอีกนิดนึงแล้วอันนี้เราก็ไม่ดูแล้วทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของ wallet wallet คืออะไร wallet คือกระเป๋าเงินที่แสดงรายการว่าเรามีเหรียญอะไรบ้างตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะแสดงข้างบน เลื่อนลงมานิดนึงจะเห็นชัดเจน มูลค่าทั้งหมดคุณมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่เนี่ยครับปัจจุบันมี สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทหกสิบแปด สตางค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญโชว์มาเยอะแยะเลยเหรียญไหนเป็นเหรียญไหนเราก็ไม่ไม่อยากรู้นะครับอันไหนที่ไม่มีเหรียญเราก็กดซ่อนที่ไม่มีนี่กดติ๊กข้างบนนี้นะครับ ติ๊กเลยติ๊กไปมันก็จะไม่โชว์แล้วนะครับ ว่าคุณไม่มีเหรียญมันก็ไม่โชว์ให้คุณเห็น มันจะมีเงินบาทมีอยู่ สองแสนสี่พัน เงิน เอ็กซ์ อาร์ พี มันก็จะมีอยู่นิดหน่อยอันนี้เศษของมันที่ผม ซื้อไว้แล้วก็ขายไม่หมดนะครับเศษมันไม่รู้เป็นไรมันขายไม่ให้หมดนะครับ ไม่ใช่ขายสิผมโอนออกนะครับเศษนิดหน่อยมันไม่ให้โอน มัน จำนวนเต็มมันโอนไปหมดแล้วเนี่ยเราอยากดูตรงนี้จำนวนเหรียญพวกนี้เราก็ดูได้ว่าเราซื้อมามีเหรียญเท่าไหร่ถือไว้เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมขายไปแล้วเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ อี พี เอ็กซ์ นี่ซื้อตอนขายไปตอนสิบเอ็ดบาทกว่านะครับซิกตัวนี้ก็ขายมาซื้อไปยี่สิบห้าสตางค์มันยังไม่ได้ขายนะครับตัวนี้ไม่ขยับเลย เราก็ไปดูประวัติข้างบนนะครับประวัติข้างบนเนี่ยคืออะไรตรงนี้ครับตรงนี้ข้างบนขวามือตรงนี้ถัดจากฐานลงมาตรงนี้ครับไม่ใช่บนสุดนะครับบนลงมานิดนึงที่เป็นนาฬิกาครึ่งวงกลมครึ่งนาฬิกานี่ครับเป็นวงหมุนๆเนี่ย เรากดเข้าไปดูครับมันคืออะไรตรงนี้ก็คือประวัตินะครับเห็นไหม มันจะมีประวัติก็ว่าคุณซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่ถอนเมื่อไหร่ถอนอะไรบ้าง นี่มันก็จะมีโชว์ตรงนี้ History ตัวนี้นะครับก็อีกข้างหนึ่งก็เป็นคริปโตตัวถอนนะครับถอนกับฝากนะครับคริปโตตัวนี้ History คือประวัตินะครับคริปโตตัวนี้คือประวัติการฝากการถอนโอเคนะครับ แล้วเมนูข้างล่างที่เป็นสีเขียวสีแดงตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเมนูของการฝากกับการถอนนะครับถ้าคุณต้องการฝากเงินบาทก็คือเลือกไปที่สกุลเงินบาทแล้วก็กดไปที่ฝากนะครับตรงนี้กดไปที่ฝากตรงนี้คุณก็จะเห็นในช่องของการฝากนะครับตัวนี้กดเข้าไปตัวนี้ การฝากเงินผ่าน mobile application คิว อาร์ Code ปัจจุบันนะครับการฝากเงินจะเข้าไวมากนะครับโดยระบบเนี่ยได้สร้างการฝากด้วย คิว อาร์ Code ตรงนี้การฝากด้วย คิว อาร์ Code หรือการฝากธรรมดาก็ตามนะครับคุณฝากคุณต้องฝากจากบัญชีที่คุณผูกไว้ในระบบเท่านั้นนะครับ ถ้าหากคุณฝากผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้จะฝากปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับเข้าทันทีเลยตรงนี้ก็คือการฝากเงินบาท แล้วก็การถอนเงินบาทตรงนี้คุณก็สามารถถอนได้นะครับแต่ถ้าคุณเห็นเงินอยู่ตรงนี้ คุณเห็นเงินอยู่ข้างหน้านี้นะครับแต่ถ้าคุณเข้าไปถอนแล้วไม่เห็นเงินอันนั้นน่ะไม่ต้องตกใจคุณอาจจะไปสร้างออเดอร์ไว้ หรือไปเปิดออเดอร์ไว้นะครับให้ไปยกเลิกออเดอร์คุณก็สามารถกดถอนได้เลย แล้วถ้าคุณอยากฝากเหรียญ bitcoin อยากฝากอยากถอนเหรียญ bitcoin อยากถอนเหรียญข้างล่างเยอะแยะตรงนี้นะครับคุณก็เลือกไปเหรียญนั้นๆนะครับเลือกถ้าคุณต้องการฝากเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี คุณก็ฝาก เอา bitcoin ก่อนนะครับ bitcoin ตรงนี้นะครับถ้าคุณฝากอ๋อ bitcoin bitcoin ตรงนี้นะครับ บี ที ซี ตรงนี้คุณก็เลื่อนไปที่ฝากนะครับกดไปที่ฝากคุณก็กดครับกดที่ฝากครับ การฝากการถอนตัวนี้ผมทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับการฝากเหรียญการถอนเหรียญตัวนี้นะครับผมทำคลิปไว้แล้วเนี่ยถ้าเป็น bitcoin คุณก็สามารถที่จะ ใช้เครื่องหรือส่ง คิว อาร์ Code เนี่ยให้เพื่อนโอนเข้ามาได้ คุณจะส่ง คิว อาร์ Code หรือส่งเป็นลิงก์ข้างบนนะครับที่เป็นดูหนังสือ เยอะๆนั่นนะครับที่เป็น สาม เค เอฟ เอ็น ตรงนั้นนะครับคุณสามารถกดที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้เมาส์ให้ดูนะ กดตรงนี้นะครับที่เป็น layer ซ้อนๆตรงนี้นะครับคุณก็สามารถกดปุ๊บ ระบบก็จะคัดลอกให้คุณแล้วนะครับคุณก็สามารถไปส่งให้เพื่อนได้หรือแคปทั้งหน้าจอจะให้ดีก็คือ แคปทั้งหน้าจอเลยแล้วก็ค่อยส่ง address ไปให้เขาอย่างนี้ก็จะปลอดภัยนะครับเพราะเพื่อนก็จะได้เห็นว่าเออมันถูกต้อง คิว อาร์ Code ก็ถูกต้องอะไรพวกนี้ครับสแกนแล้วตัวเลขแต่ละตัวตรง อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราสามารถส่งรับ bitcoin ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญอื่นล่ะเหรียญอื่น อย่าง Ripple คือ เอ็กซ์ อาร์ พี พวกนี้นะครับสำคัญมากก็คือต้องมีการใส่แท็กด้วยนะครับตรงนี้นะครับฝาก ระบบก็จะเตือนว่า คุณอย่าลืมใส่แท็กนะถ้าใส่แท็กถ้าคุณไม่ใส่แท็กเนี่ยเงินคุณหายได้โอเคเราก็กด ฉันอ่านแล้วคุณอ่านให้จบนะครับ อ่านให้เข้าใจนะครับ แล้วกดตกลง อันนี้ก็ทำการฝาก อันแรกก็เป็น address นะครับ ที่เป็นยาวๆ อันที่สองที่เป็น description tag ตรงนี้ก็คือเป็นรหัสประจำตัวของเรานะครับ อันนี้ก็คือฝากเป็นเหรียญที่มีแท็ก อันนี้ขั้นตอนการฝากพวกนี้ผมทำคลิปไว้หมดแล้วก็ลองย้อนไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับ นี่คือเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเหรียญเนี่ยก็คือถ้าคุณอยากถอนคุณต้องกดไปที่ถอนตรงนี้เอง นี่ก็เหมือนกันถ้าคุณถอนคุณก็ต้องใส่แท็กของปลายทางด้วยว่าปลายทางอยู่ตรงไหน คุณสามารถกดสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับกดได้ อันนี้คือแนะนำฟังก์ชันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แนะนำในส่วนของการฝากและถอนในคลิปนี้นะครับ ฝากและถอนอยู่ในคลิปอื่นที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการ setting ตรงนี้ผมจะเปิดดีไหมเนาะเพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ คุณก็เข้าไปดูไม่ว่าจะการเปลี่ยนรหัสผ่าน หรือเปลี่ยน เปลี่ยนรหัสผ่าน ตั้งค่า two factor เปลี่ยนธีมอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนได้ในส่วนของเมนู setting อันสุดท้ายตรงนี้ลองเข้าไปดูนะครับ มาส่วนของ setting ตรงนี้ คุณจะเห็นว่าตั้งค่าตรงนี้ครับ setting คือตั้งค่าบัญชีคือชื่ออีเมล รหัสผ่านตรงนี้คุณอยากเปลี่ยนอันที่สองคือรหัสผ่านก็กดไปเปลี่ยนได้ อันที่สามตรงนี้ก็คือการยืนยันแบบแบบสองขั้นตอนหรือ two factor authenticator นั่นเอง คุณก็กดเข้าไปว่า yes yes no no เนี่ยก็เปลี่ยนได้ บัญชีธนาคารตัวนี้คุณก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับ ภาษาตรงนี้คุณก็เปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเนี่ยเขาเปลี่ยนได้อยากได้ภาษาอะไรล่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เราใช้ภาษาไทยดีกว่าครับ คนไทยใช้ภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนธีมตัวนี้ก็เข้าไปได้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนได้ ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ พวกนี้ผมไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ รายการ address ก็คือเป็นรายการที่คุณเซฟไว้เป็นรายการเขาเรียกอะไรอ่ะ whitelist นะครับเป็นรายการโปรดนะครับ เป็น address รายการโปรดคำถามที่พบบ่อยเพราะนี้คุณเข้าไปศึกษาดูนะครับ เพราะเนี่ยคำถามที่พบบ่อยมันมีบอกนะครับ สารบัญเหรียญค่าธรรมเนียมคือการถอนเท่าไหร่เนี่ยค่าธรรมเนียม ตรงนี้มันค่อนข้างจะไม่ได้ fix นะครับ บางช่วงก็ถูกบางช่วงก็แพงนะครับ อย่างเนี้ยค่าธรรมเนียมการเทรดเท่าไหร่ทั้งมาทั้ง market และ taker นะครับ ก็คือซื้อขายเนี่ยมันอยู่ที่ขาไปขากลับเนี่ยคุณโดนเลย ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อโดน ศูนย์จุดสองห้า ขายโดน ศูนย์จุดสองห้า คุณซื้อรอบหนึ่งคุณต้องคำนวณนะครับ ถ้าคุณได้กำไรเกินหนึ่งเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้กำไรนะครับ แต่ถ้าคุณได้น้อยกว่านั้นคุณขาดทุนนะครับ เนี่ยการฝากคริปโตฟรีทุกสกุล ส่วนค่าธรรมเนียมพวกนี้ค่าธรรมเนียมการถอน bitcoin bitcoin เนี่ยเสียค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์ศู ศูนย์ศูนย์สองซา สองหมื่นซาโตชินะครับ การ confirm block อยู่ที่ สาม อันนี้ดูเอานะครับ เยอะแยะเลย Ethereum ศูนย์ศูนย์ห้า Ethereum ก็ไม่แพงนะครับ Cardano หรือ เอ ดี เอ เนี่ยหนึ่ง OmiseGO ศูนย์จุดสอง Bitcoin Cash โอ้ Bitcoin Cash ก็ถูกดีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Tether ตัวเนี้ย Tether ตัวนี้ถ้ามีระบบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ค่าธรรมเนียมค่อนข้างจะถูกนะครับ แต่ถ้าเป็น OMI เนี่ย ค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพง สาม เหรียญนะครับ เอ็ก อาร์ พี ก็ถูกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ไม่แพง ซิลก็ไม่แพง ส่วนตัวที่ผมคิดว่าถูกๆเนี่ยก็มีตัว Stellar ก็ค่อนข้างจะถูกมากครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตั้ง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ หนึ่ง มันกี่สตางค์เอง เอ็ก แอล เอ็ม แล้วก็ไอตัว Ripple พวกนี้ค่อนข้างจะค่าธรรมเนียมถูก เนี่ยครับ คุณเลือกดูไม่ไม่แพงเลยนะครับ ค่าธรรมเนียม Power นี่เสียตั้ง ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ โอเค นี่คือ ไม่ยากไม่ยากลองไปดูนะครับ ถ้าคนที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ลองเข้าไปดูในส่วนของที่ผมได้แนะนำไว้ในการใช้ ผ่านเบราว์เซอร์ ท่านใดที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามหรือเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ เราไม่ได้สอนเป็นคอร์สหรืออะไร แต่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาปรึกษาหารือหรือพูดคุยกันเป็นชุมชนในคริปโตคนรักคริปโตนะครับ เป็นเหรียญสมัยใหม่ เป็นกลุ่มคนสมัยใหม่นะครับ เราก็มาหลงไหลในส่วนนี้เราก็มาคุยปรึกษากันได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ก็จะพยายามมาแบ่งปันในส่วนที่ประสบการณ์ สี่ห้า ปีที่ผมอยู่ในวงการนี้นะครับ มาพยายามมาแบ่งปันว่าอันไหนที่ทำแล้ว work อันไหนที่ทำแล้วไม่ work ตัวนี้ก็สามารถที่จะแบ่งปันได้ ผมก็จะมาพยายามแบ่งปันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายขอฝากกดติดตามในช่อง ngan online ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ